ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ เสื้อเพียงแค่5 Robux นะครับผม ผมสอนหาเอลวันที่ 11 แต่มันมีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ที่ผมไม่ได้คาดคิด เพราะฉะนั้นครับดูจนจบแนะนำ
วันนี้นะผมจะพาไปหาเอลฟ์ของวันที่ 11 นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ก่อนแรกครับกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เรามาเข้าเรื่องนะครับ คลิปนี้นะครับ เอลฟ์อยู่ที่ไหนนะครับ ของเอลฟ์วันนี้นะครับ เอลฟ์ของวันที่ 11 นะครับผมอยู่ให้ปลดล็อก Christmas World ให้ได้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกด่านที่ชื่อว่าหมู่บ้านเอลฟ์นะครับปลดล็อกด่าน Elf Village นะครับหรือว่าหมู่บ้านเอลฟ์นะครับ แล้วก็ให้หันมาทางซ้ายมือนะครับ จะมีบ้านสีเขียวๆนะครับผมให้เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะอยู่เอลจะอยู่ที่บ้านสีเขียวนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างๆบ้านสีฟ้าใหญ่ๆนี่นะครับ แล้วก็กด E นะครับ แค่นั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเอลฟ์สำหรับของวันที่ 11 นะครับ เป็นเอลฟ์วันที่ 11 ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกด ผมจะมาเปิดกันจะได้เปล่า เฮ้ย yo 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 oh my god เฮ้ย you cat เฮ้ย guys wait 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 เดี๋ยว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  yo เฮ้ย มาว่ะ มากับเราเปิดแค่ไข่เดียวสาบานผมเปิดแค่ไข่เดียว เฮ้ยโคตรตึงโคตรอันตราย <laughs> เอ้ย yo แค่จะมาทำคลิปหาสอนหาเอลแล้วกูได้เอลแคทมา กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ บุยบุยจุ๊บมั่ว